สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามพวกเราตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะ
คน
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Channel กบ and the Gang อีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ แล้วก็มี
เดี๋ยวมาแข่งรูบิกกันนะคะ
จะมาแข่งรูบิกกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกประเภทรูบิกกันก่อนเลยค่ะ อันนี้คือรูบิกไม่ดี อันนี้คือรูบิกดี อันนี้คือรูบิกบิดมุมได้
รูบิกบิดมุมได้อันนี้คือรูบิกสองคูณสองอันนี้คือรูบิกยักษ์
อันนี้คือรูบิกสองคูณสองแล้วก็รูบิกยักษ์
แล้วก็เราก็มีวงล้อเสี่ยงโชค แต่มันจะไม่เห็นนะครับทุกคนเพราะเราปรับเป็นตัวหนังสือตัวเล็ก ๆ นะครับผม อ่ะ เริ่ม
เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ
ผมขอ
เริ่มมาน้อยออก
ขอก่อน น้อย
น้อยออก
ออก ผมออกครับผมเริ่มต้นเล่นก่อน
ไปยิงฉุบ
ยิงฉุบ
อ่ะแล้วคนสุดท้ายค่ะทุกคน
ได้เป็นคนที่สองค่ะ
แล้วคนสุดท้ายนะคะทุกคน
แล้วเราจะทำพร้อมกันนะครับอันนี้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวได้ยินไหม อ้าว
รูบิกอะไรอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
รูบิกดีนะครับผม
นี่เลยก็
รูบิกดีโอ
จะเอาเลือก
นี่
ลูกไหน้คะ
รุ่นรุ่นโทโรโดครับโทโรโด
มาคนที่สองเราเอง
ได้ยินมาแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะโอเค
มา
เงียบไปแล้ว
เราได้รูบิกดีนะครับผม ให้ตากล้องหน่อย ได้เลยครับ
ใส่เปียให้เมียใส่เปียให้เมียใส่ยา
ขอให้ได้ดีๆนะ
ยายยายแผ่
รูบิกสองคูณสองนะครับผม
ฮะได้สองสองจริงอ่ะ
นี่ครับสองคูณสอง
มาค่ะมาตาเรานะคะทุกคน
อุ้ย เค โอ้ทำไมเราได้สองคูณ
มาตาม
เดี๋ยวตาเราแล้วนะคะ
สองอ่ะ
ถ้าเราถ้ามีคนได้รูบิกดีนะ
อ่าก็นั่นแล้วก็โทร
แต่มันก็พอเล่นได้อยู่อ่ะ สองคูณสอง
ข้าม
รูบิกยักษ์
รูบิกยักษ์
คนแม่งดวงไม่ดี
เฮ้ยดีนะเว้ยมันเล่นได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะมันก็ลื่นนะ
อ่ะต่อไปเราจะทำ
แต่งตัว
การ
ธงประเทศ
อยู่ในบ้านแล้วมันเรียก
จะได้ทำธงอะไรก็
เฮ้ยเรา
ทำได้เลยทำธงอะไรได้ โอเคเริ่มอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว ทีมเดินเข้ามา
ใครทำธงได้มากที่สุดชนะเหรอ
สองสาม ธงอะไรก็ได้
ไม่รู้
แบบว่าขอให้มันเป็นนี้แบบ อย่างเงี้ย
ก็เอาเป็น
แล้วกบจะทำไงเนี่ย
ใช่
ทำธงแบบมีแค่สองสีอะหาคิดดู
เอ
มันมันไม่เอา
อมี
หาทำแต่เราอะได้รูบิกสามสาม
เบอร์โทรเขาไว้
พี่กบหาคิดเลย
เราไม่โทรบอกมันไหม
แป๊บนึง ขอดูธงก่อน
เราจะทำธงอะไรดีคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรา
เราไม่รู้นะ
ยุ่ง
หมุนผิด
ครับผม
กับมันแล้วผมบล็อกเบอร์มันไปหมดแล้ว
เออจริงๆสองคูณสองก็ดีนะ
เออแต่ก็หาไปเถอะ
ไม่เห็นมันขอเบอร์เขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็
กูก็ไม่มีหรอ
เออเห็นมันขอเบอร์เขาอยู่
บรรลัยแล้ว
ขอเบอร์หน่อย
ไม่ได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหมุนกลับก่อนนะ
พูดอ่ะ
อืมธงเหรอ
ไม่
ธงอะไรอ่ะเราจะทำธงประเทศอะไรดีคะทุกคน
ไม่โทรไปถามเขาเองอ่ะเออมันต้องโทรไปถามเขาบ้างไหม เล่นไม่ใช่ให้โทรไปหาอย่างเดียวอยู่
อืม
โอ้ธงประเทศสองสีมีเยอะนะทุกคน
ตอนใหม่ๆมาทำ ตอนทำใหม่ๆก็เหมือนกันเนี่ยฝนตก
บอกเลย
ใช่มีเยอะ
ฟ้าร้องเราก็ต้องโทรไป
เอ้ย
บอกมันว่าทำไม่ทำอะไรมันต้อง
นี่ไงเจอแล้ว
ขนขวายตัวไหมหมดเงินหมดเงินเราเนี่ย
รีบทำเถอะนะเวลามีกำจัด
อะ
เออเราคนงานเหมือนกันน่ะมันก็ต้องโทรถามเองดิ
โมนาโก
ไปเออ
ประเทศโมนาโกนะคะ
ว้ายไม่ว่าที่ไหนแล้วเราตั้งแต่ทางพิลาแล้วไม่ใช่ผมนี่เนี่ย
ยังอ่ะวางไว้ให้เขาดูนะ
โทรบอกโทรนั่นไม่โทรมาก็โทรมาหาผมไม่โทรไปหา ตัวผู้รับเหมาเองเฮ้ย
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เราก็คนงานเหมือนกันเนาะ เออตั้งแต่ทางพิลาแล้ว
ธง อะไรนะญี่ปุ่นปะ
ทำงานไหม
ของเราเป็นโมนาโกนะคะ
รุ่นที่ทำอยู่พิลาเนี่ยรุ่นที่ยังดีๆ
นี่เสร็จแล้วค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะโอ้โห
กันอยู่ บอกเออเดี๋ยวกูโทรไปถามมันเออแล้วไม่โทรไปถามเขาตัวเขาเองเลยหา
ของง่าย ไปแล้ว
ของย้ายเป็นธงอะไร
ไม่รู้
เออ โทรไปคุยกับเขาเอง
มันไปแล้วว่ะทำไมดีวะ
เออ นี่ผมก็ให้เบอร์โทรนัดไปเมื่อเช้าเนี่ย
อะ
ก็บอกว่ามึงก็หาเติมตังค์มึงนัดเอ้ย
เฮ้ยแปลว่าเรายังทำอะไรไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเราเพิ่ง
พูดเขาก็ไม่ได้ตะโกนด่าอะไร
ไปพักกินน้ำมากันใช่ไหม
พูดเขาก็พูดเล่น เล่นหยอกโอ้โหมา โมโหใส่อารมณ์ที่หายเอ้ย มันไส้ เออ มันว่าตัวมันถูกอะไรนะ ในแดนไปทำงานตรงไหนมันมันมันทำ
น้ำส้ม ใส่น้ำผึ้ง
ไม่ไม่ได้นั่นเลยมันมันดูเหมือนเหมือนมันปัญญาอ่อนกัน
ไม่น่าเอาเข้ามาเลย
บางทีเออบางทีมันพูดมันพู
ที่ฉีดยาแมวนะเพิ่งเจอเมื่อกี้
ดนะมันไม่พูดแต่มัน
ไปฉีดยาคนได้เลย
ของมันอย่างนั้นเนี่ย เมื่อก่อนวันพระไม่กินข้าวนะ
ประเทศอะไร
เทศอะไร
แต่มีแต่มีกิน
ประเทศอะไรอะคะทุกคน
ลาวปะ
เออมีกินขนมกิน
ลาวใช่ลาว
ไอ้เหี้ยมีก็ทำกับข้าวนะ
ใช่ลาวไหม
เหมือนลาว
เหมือนลาว
อืม
บ้าบอ
แปลว่าย้ายทำประเทศลาวใช่ไหม
อันนี้อย่างนี้ไม่กินไม่ได้นี่ไม่กินไม่มีแรง
ใช่ ประเทศลาวนะครับผม ฮะ
อืม
เราไป อันต่อไปกันเลยไป
เขาคงจะโทรบอกอย่างนี้ เดี๋ยวก็โทรถามมาก็ได้ตอน
คนครับผมบอกบอกว่าก่อนว่ารูบิกเนี้ยที่เราเห็นกันเมื่อกี้
เทก็จะเทกันไม่ดีหรอก ก่อนเนาะ
มันที่เขาไปทำมั่วกันนะครับ
บอกให้โทรโทรไปถามเอง
เราก็เลยแบบไม่เอาอันนี้นะครับผม
เรื่องก่อน
เราก็เลยเอาอันอื่นแทนนะครับผมแล้วก็
เขาก็เขาก็บอก
ไม่มีอันแทนก็เอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็มีอันนี้
นี่
รอบสองนะคะ
ไปไอ้
มารอบสองเราจะกดนะครับ
มา
ที่
ใคร
ว่าจะได้รูบิกอะไร
ต่อไปพี่กบกดนะอ่ะ
ไม่ได้นะผมก็บอกผมก็บอก
ฮะ
พี่กบกด
อย่างนั้นเนาะนอกจากกิน
พี่เหรอ
เออกด
กินข้าวหลังนั้นเนี่ย
อือ
เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าได้อะไร
ไงก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ โอเคเนาะแค่นี้เนาะ อ่าครับคงจะไปอยู่หรอมั้ง
ฮะ รูบิกที่บิดมุมได้
เย
อุ้ยเราอ้ยากได้ยังเออยากก่อน
ทุกคนมันบิดมุมได้จริงๆนะนี่ ดูดิ
โอเคต่อไปก็อันนี้นะกลับไปเหมือนเลย
เอ้า
กลับไปมันใหม่ดิ อ่าต่อไปพลิกใหม่นะครับกดเฟย เฮ้ย
อันนี้นะคะเป็นรูบิกของธัญญานะคะ
ข้ามนะครับ ไม่โดนนะ
ข้ามแปลว่าต้องหมุนใหม่นะคะ
เราข้ามข้ามสองรอบแล้วค่ะ
นะ
รูบิกกากแต่ว่ามัน
แบบ
เอาไงอะ
พังแล้วอ่ะเอาไง
รูบิกกากก็เอารูบิก
ก็
อะไรดีไปนะก็หมุนใหม่อะ
หมุนหมุนใหม่
หมุนใหม่อีกแล้ว อยากได้รูบิกสองคูณสองค่ะทุกคน
ถ้าได้กาก ข้ามนะครับโอ้ทำไม
ข้าวอีกแล้ว
โอ้ คนนี้ต้องได้หมุนหมุนรอบที่สี่อะนะเนี่ย
รูบิกยักษ์นะครับ
อีกแล้วค่ะทุกคนได้รูบิก
อีกแล้วทำไมดวงมันอยู่อะรูบิกอยากมาใหม่
<laughs> ผมขอ
รูบิกยักษ์เหมือนเดิมนะคะทุกคน
แล้ว
ผมขอรูบิกสองคูณสองนะครับผม
ลูก ดูตาธัญญานะคะ
รูบิกกากก็ไม่มีนับสองสมัย รูบิกดี
อันเดิมฮะ
เราก็จะ
เอาอันเดิม
อันเดิมนะครับผมโอเค
โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้รูบิกอันเดิมเนาะ แต่คนนี้ก็ได้เปลี่ยนรูบิกเหรอคะเป็น
เราต้อง
ใช
รูบิกหมุ
เปลี่ยน
่
นหมุนได้หมุนมุมได้นะ
ธง
ต่อไปเริ่มเลยค่ะ
เริ่มทำอะไรเนี่ย คิดไม่ออก
อ่า คิดไม่ออก
อืม อืมพี่ทำไม่ดีผมจะดูนี่ ทำก่อนเลยครับ
อืมได้
ทำสิ
คิดไม่ออกว่าจะ
แป๊บหนึ่ง พี่ขอคิดก่อน
น่าจะทำรูบิกประเทศไทยเนาะแบบว่าฝันบิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะอาจจะดีมากเลยนะ
เออพี่ทำเป็นพี่ไม่ทำ
นี่ไม่ทำเหรอ
อืมพี่ไม่ทำพี่เกลียดแก
ดูลูกก่อนดูลูกก่อนเดี๋ยวกูดูก่อน
อาจจะทำซ้ำได้นะครับพี่ทันพี่ธดาก็ซ้ำ ผมขอนอนก่อนนะผมจะปลุกเมื่อไหร่ผมจะบอกนะ
หึ พี่ธาดาช่องธาดารูบิกอะนะ
ใช่
อ๋อ
น้องสวัสดีน้องสวัสดีน้องสวัสดีน้อง
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว รูบิกประเทศเรา
อันนี้เหมือนประเทศเราปะ
ใช่เราไหม
อันนี้
ซ้ำได้นะคะทุกคน
ซ้ำได้นะผมบอกเลย
ไม่
ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะใช่ปะยะไหนดู
พี่ทำมั่ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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  เรา ใช่ปะทุกคน เราไม่
อ่ะเราทำญี่ปุ่นนะคะทุกคน
อย่ารีบครับ
โอเคค่ะ
เราจะธัญญาคนเดียวนะคะ
ตอนนี้ธัญญาก็กำลังจะนอนทำวะ สบายมาก
อืมมันคือสบายมากเลยนะ โอ้ทุกคนเราไปโดนปักมาตอนไหนไม่รู้อ่ะ อะ ไม่
หึ
เขาไปโดนปักมาตอนไหนไม่รู้อ่ะดูดิ ไม่กลัวเลยเหรอ
ธัญญา ก็ การทำเสร็จแล้ว
กำลังทำสูตรครับบอกครับทุกคน
ระหว่างรอกบเรามาแก้กัน เอ้ยระหว่างรอธัญญาเรามาแก้ดีกว่า
มาเรามาแก้กันดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะทุกคนแก้
อืม
อืมรูบิกอันนี้ก็ได้เละไปแล้วนะคะ มันไม่ได้เละหรอกแค่เรามันแบบ เดี๋ยวเราจะลองมา ระหว่างรอธัญญาเดี๋ยวเราจะมาแก้รูบิกอันนี้กันดีกว่าค่ะ
แก้ได้แล้วค่ะ
พร้อมครับ ได้แล้ว อืม เป็นประเทศอะไร ใช่ไหมครับระวัง ที่สีม่วง
ลงไว้ก่อนนะคะทุกคน
เอาเองทำเลย
เนี่ยครับ
โอเคค่ะ
ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะครับผมง่วงนอนนะไปแล้ว
ทำไปค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตาม อี พี สองด้วยนะคะ เราจะมาทำอีก อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย
เอ้ยทำ
ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง
บาย
กบใหม่ เอ้ยน้องใหม่นะคะ น้องใหม่
ไก่
channel นะคะ บ๊ายบาย
แล้วก็ช่องธัญญะ
แสงพระจันทร์
แต่ว่าจะ
บ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะคะ ของใหม่ก็จะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่ฝากติดตามช่องกบแอนด์เดอะแก๊งด้วยนะ
พอครับ
แล้วก็รายการ
ช่องนี้พอครับ
กบ กบชวนคุยแล้วก็ เออ
หลังสั้น
ละครหนังสั้นสตูดิโอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โทรศัพท์ไม่ก็จะแหลก